สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะคะแม่บ้านยุทีก็จะมาทำหน้าที่ของคุณแม่ที่จะเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้กับลูกๆในวันที่จะไปโรงเรียนค่ะ วันนี้จะทำการรีดผ้าทั้งที่เป็นเสื้อยืดนะคะ แล้วก็ชุดนักเรียน นี่ก็เป็น อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการรีดผ้านะคะแนะนำทุกครั้งเลย เตารีดสเปรย์ฉีดน้ำหรือฟอกกี้นะคะขวดใส่น้ำสำหรับฉีดผ้าแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ อันดับแรกแม่บ้านยายถีก็จะฉีดพรมน้ำใส่ในเสื้อทุกตัวนะคะ วันนี้เป็นการรีดเสื้อยืดค่ะ แนะนำเกี่ยวกับเสื้อยืด ในกรณีที่บ้านไหนที่จะต้อง รีดผ้าเองนะคะ รีดเสื้อผ้าเอง สำหรับให้กับ สมาชิกในครอบครัวหรือว่าท่านที่ นิยมการสวมใส่เสื้อผ้าที่จะต้องรีดนะคะ ฉีดเสร็จแล้วก็ม้วนพับเอาไว้แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิควิธีที่แม่ไม้ทีเคยแนะนำไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนท่านใดที่ยังไม่เคยเข้าชมก็ชมที่คลิปนี้ก็จะรู้ว่านี่คืออีกวิธีที่จะช่วยให้เรานั้นรีดผ้าได้ไวแล้วก็ประหยัดไฟค่ะ ฉีดพรมใส่ ที่เนื้อผ้านะคะ จะเป็น ผ้าที่เป็นเสื้อยืดแบบนี้ หรือรีดกับผ้าอย่างอื่นก็ให้ทำวิธีนี้เลยค่ะ ยิ่งรีดในปริมาณที่มากๆต้องทำแบบนี้จะช่วยให้เรา ประหยัด เวลาในการรีดผ้าได้เยอะเลยค่ะ พับม้วนเอาไว้แบบนี้ค่ะ ใส่ในตะกร้าไว้ อันนี้ ก็ทั้งหมดที่จะรีดค่ะ เสร็จแล้วก็มาเตรียม เตารีดของเราเสียบในรูที่แน่นๆนะคะ เสร็จแล้วก็มาสังเกตว่าจะมีแสงไฟขึ้น ถ้าปกติเตารีดที่ใช้ก็จะขึ้นไฟแบบนี้เพื่อที่จะทราบว่ามีไฟขึ้นใช้ได้ ต่อไปก็เติมน้ำเปล่าใส่ในหม้อต้มของเตารีดนะคะ อันนี้เป็นเตารีดขนาดเล็กนะคะ เป็นเตารีดไอ้น้ำขนาดเล็ก ถ้าใช้ในบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าไม่เป็นเตารีดแห้งก็จะเป็นเตารีดไอ้น้ำขนาดเล็ก ถ้าเป็นแบบใหญ่ๆตามร้านตามโรงงานที่รีดผ้าก็จะเป็นเตารีดแบบ ขนาดใหญ่ที่มีหม้อต้มขนาดใหญ่ เริ่มต้นจากการรีดปกเสื้อนะคะ ในกรณีที่เป็นเสื้อยืดที่มีปก ต่อไปก็จะเป็นส่วนแขนค่ะ แขนนั้นรีดด้านหน้า แล้วก็พับกลับมารีดด้านหลัง ของตัวแขนค่ะ วิธีการรีดนี้ ถ้าเป็นเตารีดที่เป็นขนาดใหญ่ที่เป็นไอน้ำแบบใหญ่นะคะ กดฟืดเดียวแค่ด้านหน้า หรือจะรีดเพียงด้านหลังด้านเดียวก็สามารถที่จะเรียบไปทั้งหมดได้เลย แต่ถ้าเป็นเตารีดขนาดเล็กแบบนี้เราต้องรีดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ถ้าเราเกรงว่า ถ้าเรารีดบ่อยๆ แล้วทำให้เสื้อนั้น จะมีสีซีดไวอันนั้นซีดแน่นอนค่ะ ถ้าเรารีดบ่อยๆใช้ความร้อน เราก็ใช้วิธีการ ใช้ผ้ารองก่อนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วพอรีดแขนทั้งสองข้างเราค่อยมารีดที่ตัวเสื้อด้านหลังนะคะ นำด้านหน้าวางทับบนเตารีดลงไป เสร็จแล้วก็รีดด้านหลังแบบนี้ก่อนค่ะ รีดให้ครบวนไปถึงข้างล่างก่อนนะคะ
I sound really fine. 아무렇지
ขั้นตอนต่อไปก็กลับเอาผ้าด้านหน้าขึ้นมาค่ะ เราจะรีดตัวเสื้อด้านหน้า ก็รีดจากด้านบนแบบนี้ค่ะ ตรงส่วนที่เป็นไหล่ เสื้อยืด ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะรีดง่ายนะคะ ตัวใหญ่ๆนี่รีดง่าย อันนี้เสื้อจะมีส่วนที่เป็นส่วนที่ปักที่เป็นปักด้วยผ้า แล้วก็ส่วนที่เป็นสกรีนค่ะ ตรงที่ปักด้วยผ้านะรีดทับได้เลย แต่ถ้าเป็นสกรีนต้องมีผ้าเอามาวางทับกันไม่ให้เกิดติดกับเตารีดนะคะ ความร้อนของเตารีดจะไปติดกับส่วนที่เป็นสกรีน เพราะว่าเป็นพลาสติกนะคะ ที่เป็นสกรีนชื่อสกรีนยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เป็นรูปต่างๆนี่ต้องมีผ้ามา ปิดวางทับเอาไว้กันไม่ให้เตารีดไปสัมผัสโดยตรงค่ะ แล้วก็รีดวนไปครบทั้งตัวเลยค่ะ อันนี้เป็นเสื้อยืดที่เป็น ยี่ห้อดีๆหน่อยก็จะรีดง่าย ที่เป็นทรงไม่ย้วยนะคะ พอรีดเสร็จครบแล้วก็ ใส่ไม้แขวนเอาไว้ก่อนค่ะ เอาไปแขวนไว้ แล้วก็นำเสื้อ ยืดที่เป็นตัวต่อไปนะคะทำเหมือนกันแกะกระดุมออก ให้หมดก่อนแล้วค่อยมารีดที่ปกเสื้อนะคะ แล้วก็ไล่ไปที่แขนทำเหมือนกันค่ะทำเหมือนกันกับเสื้อตัวแรกค่ะ
많은데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah.
แม่บ้านยุทีตัดมาที่รีดเสร็จครบทุกตัวนะคะ ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีค่ะ ก็จะตก 13 ตัวนี้ก็ประมาณตัวละประมาณ 5 นาที เสร็จแล้วก็ค่อยนำเสื้อลงมาพับทีละตัวค่ะ โดยเราจะเลือกเอาเสื้อตัวที่มีความหนามากที่สุดนะคะ เป็นผ้าหนา ยิ่งในกรณีเป็นร้านซักรีดนะคะ เราจะเลือกผ้าตัวที่หนาเอาไว้ด้านล่างสุดค่ะ โดยนำด้านหน้านะคะ วางบนโต๊ะรีดผ้าทาบไปกับโต๊ะรีดผ้าเสร็จแล้วก็พับ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จับจาก ขอบเสื้อนะคะ พับเข้ามา แล้วก็พับแขนเสื้อลงไปค่ะ การพับเพื่อนๆสังเกตนะคะแม่บ้านทีจะใช้มือรีดด้านในโดยที่ไม่ให้ทับซ้อนกันค่ะ ผ้า ถ้าเราพับเป็นนะคะ เรารีดเสร็จแล้วพับเป็นพับดีเนี่ยผ้าจะออกมาสวยกว่าจะถึงมือลูกค้านะคะ ในกรณีที่ทำเพื่อที่จะ รีดให้กับคนที่เขาจ้างนะคะ ในกรณีเป็นร้านซักรีดเราก็ทำแบบนี้ พอผ้าไปถึงมือลูกค้ารับรองถูกใจค่ะ ผ้าจะยังเรียบร้อยดีอยู่ พับให้สวย รีดสวยเสร็จแล้วก็ต้องพับให้สวยค่ะ พับให้ดีด้วย ก่อนที่จะพับนะคะ แนะนำว่าถ้าเป็นเสื้อที่มีกระดุมเนี่ยต้องติดกระดุมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ติดให้เรียบร้อยแบบนี้ก่อน แล้วก็กลับเหมือนเดิมค่ะ เอาด้านหน้าวางบนโต๊ะรีดผ้าแล้วก็พับด้านข้างเข้ามาทีละข้างค่ะ กรณีที่เป็นแขนเสื้อยาวๆแล้วก็พับขึ้นไปแบบนี้ค่ะ พับแล้วก็รีด ให้เสื้อมันเรียบนะคะ จัดผ้าให้ดี วิธีทำทำไมบ้านยุคทีถึงรู้ หลายๆคนก็จะงง ทำกับข้าว ปักผ้า รีดผ้า รีดผ้าในแม่บ้านยุคทีเคย เปิดทำร้านซักรีดอยู่ตอนที่มาอยู่พัทยาใหม่ๆนะคะ ปี 47 ทำอยู่ 5 ปี พอดีลูก เป็นเด็กเล็กนะคะ ตัวเล็กๆ ก็ไปวิ่งข้ามถนนอยู่ในซอยที่แบบคนอยู่ มีแต่นัก ท่องเที่ยวนะคะ ลูกค้าเยอะมาก ทำไม่ทัน หาคนงานมาช่วยรีดก็ทำได้ทีละพักๆเขาก็ไป เพราะว่า งานเรามันหนักมันไม่ไหว เราต้องทำเอง เรามีลูกเล็กเราต้องตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 3นะคะ มา อบผ้าแล้วก็รีด รีดเสร็จ กว่าจะเสร็จนะคะ ตั้งแต่ตี 3นี่ เกือบทั้งวันนะคะ จะมีพักตอนทานข้าว แล้วก็จะรีดไปเรื่อยๆยาวๆเนี่ย เท้าบวมไปหมดตอนที่ท้องลูกคน แรกนะคะ ลูกสาวท้องบวมเลย แต่ก็ต้องทำเพราะว่ามันเป็นงานที่ผ้าถือว่าเป็นงานที่รายได้ดีค่ะ ก็มีลูกค้าติดใจเป็นลูกค้าประจำ เป็นร้อย กว่าเจ้านะคะ แล้วก็มีที่เป็นขาจรที่เป็น นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมา ก็จะมีมาใช้บริการเรื่อยๆ ก็เลยจะ ได้งานส่วนนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆด้วยค่ะ พอทำไปทำไปลูก คลอดออกมาวิ่งได้วิ่งข้ามถนนรถเกือบชนอยู่ 2-3 รถก็เลยตัดใจ เซ้งร้านให้กับ มาดามฝรั่งนะคะ ได้มาเซ้งต่อ เราก็ จุดทำตรงนี้ไป แล้วก็ไป ประกอบอาชีพอย่างอื่น แล้วก็ได้เป็นความรู้ตรงนี้มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ การพับในกรณีที่เป็นเสื้อที่เป็นปกคอกลมธรรมดานะคะ ก็จะทำง่าย ก็คือในการพับก็พับเหมือนกันนะคะ พับขึ้นมาพยายามให้หน้าผ้าเท่าๆกันค่ะ เพราะว่าถ้าเราพับได้ออกมาสวย เวลา เราจัดผ้าเพื่อที่จะเอาแพ็คใส่ถุงพลาสติกรอลูกค้ามารับเนี่ยมันก็จะดูสวยนะคะ วางง่ายเลยค่ะ ตอนนี้เสื้ออย่างเสื้อตัวนี้ก็จะเป็นด้านข้างจะกว้างแล้วก็พับเข้าไปลึกๆหน่อยค่ะ เพื่อที่จะให้หน้าผ้านั้นได้เท่าๆกันกับเสื้อตัวอื่น เราจะได้ประมาณนี้แล้วก็จะพับแล้วก็จะเห็นว่าแม่บ้านยายทีจะใช้มือนี่กดผ้ารีดผ้าตลอดค่ะ ถึงจะเป็นการพับ เฉยๆนะคะ ก็ต้องรีดผ้าเอามือรีดผ้าให้เรียบ เรารีดเรียบๆเอาไว้ พึงมือลูกค้าก็ผ้าก็ยังเรียบร้อยดีอยู่ แล้วก็พับไล่ไปจากตัวใหญ่แล้วก็เป็นตัวเล็กนะคะ เอาอีกมุมหนึ่งจะได้เห็นชัดๆ อันนี้สปีด ประมาณ2เท่านะคะ เพราะว่าถ้าเอาตาม แม่บ้านยกทีใช้เวลาทำในการพับนี่ใช้เวลานานเลยค่ะ สปีดให้เห็นไวขึ้น ก็พับประมาณนี้ พับไปหาตัวเล็กนะคะ นี่ถือว่าทำง่ายนะคะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อยืดเหมือนกัน เสื้อยืดจะพับง่าย ถ้าจะเป็นเสื้ออย่างอื่นที่เป็นเสื้อของผู้หญิงทำงานนะคะ เป็นทรงต่างๆนะคะ นั้นรีดก็ยากพับก็ยากแต่แม่บ้านที่ดีจะเอามาแนะนำเพื่อนๆในครั้งต่อไปค่ะ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เสื้อทั้งหมดที่รีดวันนี้นะคะ ที่ทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ชมก็มีทั้งหมด 13 ตัวค่ะ แต่ว่าเป็นกรณีของเสื้อนักเรียนที่เป็นพวกเสื้อเชิ้ตนะคะ ที่เป็นผ้าที่ไม่ใช่ผ้ายืดเดี๋ยวแม่บ้านยทีจะทำ เป็นคลิปแบ่งปันเป็นระยะระยะ สับเปลี่ยนกับอาหารสับเปลี่ยนกับอย่างอื่นไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ก็เป็นผ้าที่เป็นผ้าผืนบางผืนเล็กนะคะ ตัวเล็กเราจะเอาไว้ด้านบน การพับถ้ากรณีที่เป็นแขนเสื้อสั้นๆ เราก็ไม่ต้องพับนะคะ พับขึ้นไปเฉยๆแล้วก็ พับครึ่งตัวขึ้นไปเลย เสื้อตัวไหนที่ตัวเล็กๆเรา ก็จะ พับด้านข้างขึ้นไปไม่มากนะคะ เพื่อที่จะให้หน้าเสื้อนั้นกว้างเท่าๆกัน เวลาเราเอาวางไว้กับ กล่องผ้าของเราที่เราพับไว้แล้วนะคะ จะได้ดูสวยงามค่ะ
밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤, 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine.
นี่ก็ถือว่าพับเสร็จเรียบร้อยทั้ง 13 ตัวแล้วค่ะ เสื้อยืด รีดเสร็จ แขวนไว้ก่อนแล้วค่อยมาพับทีเดียวอย่างนี้จะทำให้เวลานั้นกระชับ และในแต่ละวันถ้าเรารีดผ้าในจำนวนที่มากนะคะเราก็สามารถที่จะเคลียร์ผ้าได้หมดค่ะในกรณีที่รีดที่บ้านก็จะให้ทำให้เราได้เวลาในการทำงานอย่างอื่นได้ด้วยค่ะ ถ้าเรารีดเราพับเรียบร้อยนะคะลูกค้า ได้ผ้าจากเราไปก็สามารถที่จะนำไปแขวนใส่ไม้แขวนเข้าตู้โดยที่ผ้าเหมือนกับ รีดเสร็จใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
모르게 조심하.